เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Mr. Kanun Gamer ด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมโปรแกรมหนึ่งตัวนะครับที่เรียกว่าโปรแกรมใช้สำหรับการตัดต่อตัวของวิดีโอนั่นเองนะครับก็ เดี๋ยวโปรแกรมตัวเนี้ยมันมีชื่อว่าโปรแกรม CapCut for พี ซี นะครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีเบื้องต้นนั่นก็คือวิธีการดาวน์โหลดมาติดเครื่องนะครับแล้วก็อาจจะแนะนำเบื้องต้นครับสำหรับวิธีการใช้งานเนาะส่วนวิธีการใช้งานเต็มๆอาจจะเอาไว้คลิปหน้านะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวมากๆนะครับผมก็ไม่รอช้าเริ่มเลยก็อ้อเสริมนิดนึงนะครับจริงๆแล้วโปรแกรมตัดต่อนะครับอาจะมีโปรแกรมหลักๆที่ใช้กันอยู่ไม่กี่โปรแกรมครับอย่างเช่น Premiere Pro หรือว่าจะเป็นตัวของทาง MacBook ผมจำชื่อไม่ได้แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ โอ เอส ฝั่งนั้นนะฮะแล้วก็ตัว CapCut เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ดังในโทรศัพท์มากๆเลยแต่ว่าเวอร์ชันคอมพิวเตอร์หลายคนอาจจะไม่เคยใช้นะฮะก็เดี๋ยววันนี้จะพาไปทดลองใช้นะครับโอเคขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆนะครับไปพิมพ์หาใน Google นะครับว่า CapCut for พี ซี แบบนี้นะครับเหมือนที่ผมพิมพ์มาไว้นะครับ CapCut for พี ซี นะครับหลังจากนี้เพื่อนพิมพ์เสร็จแล้วนะเพื่อนจะได้ผลการค้นหาตัวแรกที่ชื่อว่า Free Professional Desktop Video Editor กดเข้าไปหนึ่งครั้งครับผมพอเข้ามาแล้วนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่าตอนนี้คืออ๋อตัว CapCut นะครับเขาจะขึ้นหน้าแรกให้เลยนะครับว่า Free Professional Desktop Video Editor แล้วก็มีปุ่มคำว่า Download for Windows อ่ะใครใช้ Windows นะครับ Windows ไม่ว่าจะเป็น Windows ต่างๆนะครับผม สิบ สิบเอ็ด เอากดดาวน์โหลดไปเลยครับผมหลังจากนั้นก็จะรอมันดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับต้องบอกก่อนว่าผมว่าโปรแกรมนี้มันใช้ง่ายนะถ้าเทียบกับ Premiere Pro แล้วไม่ไม่รู้นะครับผมอาจจะชินที่ Premiere Pro แล้วแต่ว่า ตัว CapCut ครับขนาดเวอร์ชันมือถือยังถือว่าใช้ง่ายมากๆเลยครับโอเคทีนี้ครับเราจะรันเขาขึ้นมาก็กดคลิกเข้าไปหนึ่งครั้งครับโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่กดให้มันขึ้นมาแล้วนะฮะก็จะขึ้นหัวข้อคำว่า CapCut ทีนี้ครับเขาจะมีลูกศรติ๊กถูกเล็กๆเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่มองจะไม่เห็นนะครับให้กดคำว่า accept with อ่า CapCut นะครับผม CapCut นะฮะ user ก็คืออ่าตอบรับเรื่องของไอ้พวก policy เขานะครับพวกนโยบายเขาก็กดนะครับผมแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการติดตั้งโปรแกรมนะครับต้องบอกนะโปรแกรมตัวนี้มีภาษาไทยด้วยครับเพื่อนๆภาษาไทยนี่โคตรดีเลยนะฮะ Premiere Pro ผมจำไม่ได้ว่ามีภาษาไทยด้วยหรือหรือว่ามีนี่แหละเพราะว่าผมไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะฮะ ก็ตัว CapCut นี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ง่ายนะแล้วก็น่าน่าจะถูกใจหลายคนนะสำหรับใครที่เป็นสายฝึกตัดต่ออ๋อในคอมพิวเตอร์นะครับโอเคหลังจากนั้นก็รอสักแป๊บนึงนะครับผมในส่วนของการติดต่อเออการไม่ใช่การติดต่อการติดตั้งโปรแกรมนะผม ก็อยู่ที่คอมของคอมพิวเตอร์นะครับว่าช้าคอมของเพื่อนๆนะครับว่าช้าเร็วแค่ไหนครับแต่ว่าคอมของผมนี่เรียกว่าอึดอัดยืดยาดมากตอนนี้นะโอเคหลังจากนั้นให้เพื่อนกดคำว่า start now ไปครับผม ก็จะสู่ขั้นตอนของการ testing environment ก็คือเขาจะตรวจเช็คเรื่องของทรัพยากรคอมพิวเตอร์ของเราก่อนนะครับว่าตอนนี้คอมของเราอาจจะเป็นสเปคต่างๆอะไรใครใช้ ซี พี ยู การ์ดจอแรมอะไรเท่าไหร่เนี่ยคือเขาต้องมีการเช็คโปรแกรมก่อนนะครับเพราะว่าบางโปรแกรมนี่ถ้าโหลดมาแล้วไม่ได้เช็คเครื่องก่อนนะครับว่าโปรแกรมรองรับหรือเปล่าเนี่ยบางทีติดตัดต่อไม่ได้เลยนะครับเพราะจะกระตุกเละเลยนะครับอ่ะกด confirm นะครับ จากนั้นก็จะมาที่หน้านี้นะผมก็จะมีเรื่องของ CapCut เวอร์ชันอัปเดตนะผมยังไม่อัปเดตแล้วกันนะผมปิดไปก่อนนะครับผม แล้วก็อ่าจะให้เพื่อนๆไปตั้งค่าก่อนนะครับ ก็ไปที่หัวข้อของคำว่าอ่ามันจะเป็นรูปคล้ายๆหกเหลี่ยมนะครับผมกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเป็นคำว่า setting นะฮะแล้วก็กดไปที่หัวข้อของคำว่า setting หนึ่งครั้งครับผม ตัวนี้จะเป็นเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บไฟล์นะครับในหัวข้อแรกนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้เบื้องต้นไปก่อนแค่ประมาณนี้นะก็เวลาที่เพื่อนเก็บเซฟไฟล์นะครับเพื่อนก็ไปเลือกได้นะครับว่าจะเซฟที่ไหนตอนนี้คือของผมไม่ได้เปลี่ยนนะก็จะเป็น drive C user อะไรสักอย่างนะครับผมผมเดี๋ยวผมค่อยมายุ่งกับตรงนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ ตัว cache นะครับผม cache management ตัวนี้ผมแนะนำนะครับว่าให้ตั้งเป็น auto delete cache นะครับผมแล้วก็ตั้งไว้แค่สักประมาณ สิบห้า วันก็พอนะครับเพราะว่า cache จะหนักเครื่องมากๆนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่า cache size ในตัวนี้สามารถกดลบได้เลยนะครับก็ลบ cache ไฟล์ไปนะครับก็จะลบประมาณนี้เห็นไหม cache ไฟล์ศูนย์อารมณ์จะเหมือนอ่าจะเหมือนประมาณแบบใครใช้โทรศัพท์ Android นะครับต้องมีการเคลียร์ cache กันบ้างนะครับไม่งั้นเครื่องจะช้านะฮะแล้วกดไปที่ข้อคำว่า edit นะครับ ตัว edit ตัวนี้ผมก็จะไม่ยุ่งอะไรนะครับ ก็จะมีมีแค่เรื่องของ frame rate นะครับที่ผมต้องการให้มันเป็น หกสิบ frame rate เนาะตอนนี้โปรแกรม CapCut รองรับแค่ หกสิบ นะครับยังไม่สูงมันไม่สูงขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ หรือว่ามากกว่านั้นนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ time code ตรงนี้นะฮะผมก็จะไม่ยุ่งนะครับจะเป็น H H ขีดอ่าเป็น M M S S บวก frame นะครับก็ยังไม่ยุ่งนะฮะ ตัวนี้จะหน้านี้จะมีเปลี่ยนแค่ frame rate อย่างเดียวนะครับที่ผมทำนะฮะแล้วก็ไปที่หัวข้อของคำว่า performance นะผม ตัวนี้เป็นเรื่องของตัว encode นะครับตัวของ อ๋อ encode ผมจำความหมายไม่ได้ละแต่ว่าใน Premiere Pro เนี่ยมีผลกับผมอยู่ว่าบางครั้งที่ผม encode เอ่อผมรัน โดยใช้การ์ดจอถ้าไม่ได้ผมต้องมา encode เป็นตัวฮาร์ดแวร์แทนก็ จำจำความหมายไม่ได้จริงๆเพื่อนนี้จะอันนี้อาจจะอาจจะไม่ได้อธิบายอะไรเพิ่มนะแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เป็นติ๊กถูกไว้ สอง ตัวก่อนนะครับเผื่อเจอเคสที่ render ไฟล์ออกมาไม่ได้ก็ค่อยมาปิดติ๊กถูกตรงนี้ไปนะครับเนี่ยมันจะมี render ผ่าน จี พี ยู กับฮาร์ดแวร์ซึ่งปกติแล้วเวลาเรา render งานออกมาถ้ามันติด error ครับผมจะปิด จี พี ยู นะแล้วผมจะเปิดฮาร์ดแวร์มันจะทำให้ render ผ่านนะครับอันนี้คือวิธีแก้ของ Premiere Pro นะครับเรียกว่ามันจะเป็นวิธีลับเลยก็ได้นะฮะโอเค หลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปหัวข้อของคำว่า language ครับเนี่ยอันนี้คือหน้าของภาษาแล้ววันที่ผมบอกเพื่อนๆไปนะครับว่าแอปตัวแอปเนี่ยมีภาษาไทยผมจะเดินเป็นภาษาไทยแล้วก็เซฟไปนะครับเขาจะให้ผม restart หนึ่งครั้งผมจะ restart อ่า restart โปรแกรมหนึ่งครั้งครับผมมาเลยครับภาษาไทยครับเพื่อนๆใช้โคตรง่ายครับทีนี้อ่าหลังจากนั้นผมจะลองไปกดที่หัวข้อของว่าโปรเจกต์ใหม่นะครับกดเข้าไปหนึ่งครั้งแบบนี้นะฮะโอ้โหหน้าตานี่ขออนุญาตย่อไซส์นิดนึงนะเพื่อนๆอ๋อตัวนี้ เป็นเรื่องของตัวแนะนำเบื้องต้นนะครับอ่ะกดถัดไปไปก่อนนะครับก็วิธีการก็คือลากเนื้อหาลงมาตรงนี้ครับผมก็เป็นการตัดต่อคล้าย Premiere Pro นะครับก็ดึงตรงหัวมุมนี้ก็คือดึงไฟล์มานะครับมาใส่ตรงนี้แล้วก็ลากไฟล์มาใส่มาใส่ที่ข้างล่างเพื่อตัดต่อนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเอฟเฟกต์นะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่าตัว CapCut มีเอฟเฟกต์มาให้นะครับโคตรเฟี้ยวว่าผม Premiere Pro ก็มีให้แต่ว่าใช้ยากนะครับผมว่า CapCut น่าใช้ง่ายกว่านะเพราะว่ามันเป็นโปรแกรมคือ gen ใหม่ๆแล้วนะฮะโอเค ตัวนี้จะเป็นเรื่องของเล่นดูตัวอย่างนะครับก็กดที่ตรงนี้ได้นะครับเครื่องมือเขาอาจจะไม่ได้เยอะนะไม่ใช่ว่าผมไปโจมตี Premiere Pro นะ Premiere Pro อ่าตระกูล Adobe อ่ะสามารถทำอะไรได้มากกว่าแล้วกันผมใช้คำนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าด้วยความ expert แล้วอ่ะใครที่ใช้ Adobe เก่งๆครับจะสามารถทำได้เฟี้ยวกว่าคือทำได้ดีแหละแต่ CapCut อาจจะเหมาะกับทาง entry level หรือคนที่เริ่มต้นนะครับผมใครที่ยังไม่อยากจะลองใช้ Premiere Pro ก็ลองใช้ตัวนี้ก่อนนะครับแต่ว่าใครที่เริ่มคล่องแล้วอย่างผมจะใช้ Premiere Pro ตลอดผมจะใช้พวกอ่า preset ต่างๆอะไรพวกนี้มาช่วยในการตัดต่อง่ายขึ้นก็ลองไปดูเรื่องของ Premiere Pro ได้นะครับผมตอนนั้นก็จะมีเรื่องอะไรแปลกๆให้โหลดให้อะไรอีกมากมายเดี๋ยวผมจะทำคลิปของ Premiere Pro เพิ่มมาด้วยนะครับสำหรับเอฟเฟกที่เพื่อนๆบางคนอาจจะไม่ถนัดการตัดเอฟเฟกก็สามารถโหลดเอฟเฟกที่มีผู้ให้บริการเขาขายมาใช้ได้นะครับเอฟเฟกพวกนี้แหละครับก็จะเป็นพวก transition ต่างๆนะครับผมกดนี่ครับส่งออกวิดีโอนะครับอ่ะขออนุญาตย่อไซส์ทันทีครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิดีโอเนี่ยนี่คือเขายกเขายกตัวอย่างเขายกตัวอย่างวิดีโอมาให้เบื้องต้นหนึ่งตัวนะเพื่อนๆวิธีการใช้งานก็เดี๋ยวผมอาจจะยังไม่ได้สอนใช้ในวันในตอนนี้นะเพื่อนๆก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ยากนะเนี่ยมันก็มีปุ่มบอกอยู่นะเนี่ยเนี่ยครับว่าเนี่ยแบบ อ่าตัวนี้แบ่งฉากก็ Ctrl B นะผมลองกด Ctrl B ดูอ่ะ เนี่ยก็เป็นการตัดออกเห็นไหมครับ แล้ว Ctrl B ทีหนึ่งผมก็ตัดออกแล้วผมก็ลากมาวางอย่างนี้เลยแปะปุ๊บเห็นไหม ผมมาลากมาแปะอย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่าลากแปะไงนะเดี๋ยวเรื่องวิธีการใช้งานนะครับเหมือนที่บอกไปนะครับว่าเดี๋ยวจะ อ่ามา สอนให้เพื่อนใช้ทีแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขอไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงก่อนคือผมยังไม่ได้จับแบบเป๊ะๆเนาะติดตั้งของเพื่อนเลยแต่ผมว่าไม่ยากผมว่าไม่ยากดูทรงแล้วเพราะว่าใครที่ผ่าน Premiere Pro มายิ่งง่ายเลยครับเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็ใช้ Premiere Pro มาก่อนอะไรต่างๆที่ดูพวกนี้ก็คือแทบจะดูแล้วรู้เลยครับว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรต่อได้นะสื่อระบบเสียงข้อความสติกเกอร์นะครับเออคือมันดีมากเลยนะมันมีสติกเกอร์เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยจะคล้าย Premiere Pro นะครับลากมาวางได้เลยเงี้ย แล้วก็แล้วคือสามารถเล่นเล่นได้เลยนะเนี่ยเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลง detail ลึกเกินไปนะสำหรับคลิปก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการใช้วิธีการโหลดและติดตั้ง CapCut เบื้องต้นนะครับเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ใช้โคตรง่ายครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ